เข้ามานั่ง โอ้เป็นหมาเลยตะกี้ถ้าไส้กรอกตอนได้ส่งนี่นะจะขออาศัยอันช่อง
อ๋อตัวนี้เป็นสำนักนะ
นี่เป็นอะไรน้ำผึ้งหรือน้ำมันพราย
น้ำผึ้งครับ
น้ำผึ้งนะเป็น
เป็นน้ำเฝอ
นี่ทำพิธีเรียบร้อยยัง
ครับปลุกเสกไว้ครับ
นี่ทาน้ำมันพรายป่ะเนี่ย ฮะ อันนี้อ่ะ
อันนี้นารีวนครับ
อ๋อนาลีนี่รุ่นน่าจะรุ่นใหม่นะ ครับ
ทำตรงนี้ไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไปโรงพักจะได้ถ่ายรูป
เนี่ยเมื่อกี้ผมก็นอนเนี่ยเมื่อกี้ก็นอนในบ้าน
มันมีสรรพคุณอะไรครับ
เอาละมือ ตำสมุนไพรจริงๆเขาตำกระดูกก็ได้แต่มันไม่มีรอยกระดูกนี่มันเป็นรอยบ้าน คงใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งที่เผาเนี่ยไม่ทำมันต้องคงจะเผา
ปราจีนบุรีเจ้าอารวาส
ไปอาละวาดบนลงไป
นี่เป็นเจ้าคุณอยู่ ก็บอกงูนะเขา ถ้ายังแกะสลักอย่างเนี้ยแกะวันนี้เพื่อนมาเอาคนเดียวส่งไปจ้า
เศษ <coughs> ชิ้นส่วนมนุษย์เนี่ย นะ เอามาเคี่ยวทำน้ำมันพรายเอากระดูกเอาอะไรต่างๆโดยเฉพาะทางนี้เนี่ยก็อวัยวะเพศเนี่ย เป็นตัวหลักนะในการที่มาเคี่ยวทำน้ำมันพรายนะครับ นะอันนี้ตรวจค้นแล้วไม่เจอ
ตรวจค้นไม่พบ
ก็ไม่เป็นไรนะ
สิงคโปร์ฮ่องกง
มีสั่งผ่านเน็ตของเขาเจ้า มีสั่งผ่านทางอินเทอร์เน็ตของ
เขาใส่ขันตั้งนี่ขันกูคือก็เลยปลุกเสกคนเนาะก็ตั้งมาได้นะมาได้ทำมาได้
รับสักยันต์ด้วยเหรอครับ
ครับ
อันนี้อุปกรณ์สักยันต์ ในเครื่องสักเนี่ย
ที่เป็นโง่เป็นดินปั้นดินเผาที่เบาไว้เป็นอาหารเป็นปั้นประมาณเนี่ย แล้วของเขาที่เปิดซื้อบอกวัดเขานี่ใจฝอยใจขี้ฝอยเนี่ย ของเปิดเป็นใจดินเผา 500ครับ
500
ครับ สะโพกวัสลีนแล้วก็น้ำมันจางครับ นี่ครับ
โอเค นี่น้ำมันจางเนาะ นี่คืออะไรขอดูครับที่นั่งเลยครับเดี๋ยวผมจะขอดูระวังระวัง ทำมาจากไหนทำมาจากไหน
อ๋อต้นผักบุ้งครับ
ของพี่หนานอินคำเนาะ ครับพอดีอย่างนี้ เดินไม่ขอหมายสารนะ
เจ้าเจ้าลองกันนะเจ้า
โฆษณาที่คาราบาว
โอ้ลูกศิษย์เอาเมื่อเก่าเขาเมื่อละกะมันมีนี่รู้
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้มาครับ
ลูกศิษย์เอามาถวายมาเคี่ยว
ทำมาจากไม่แก่ไม่ จะได้แต่แต่กัน อย่างหนึ่งเนี่ย เห็นไหม
นี่คือการผล
เนี่ยนารีผลแกะอันนั้นนารีผลแกะ
ทุกคนเล่นของ ไออันนี้เปิ้นแต่งมาเอาทำมาจากอย่างก็
เอาทำว่านครับว่านกับปูนอีพ็อกซี่
ว่าน
เป็นอะไรอย่าง
บ้างเปล่าใช่ไหม โอเคครับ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 ขอบคุณครับ ห่านกุมารนี่ตัวครับ
ได้ครับ
ปื๊ดเลยครับปื๊ด โอเคครับครับโอเคครับ
หนานไปทาง
นั่นมาทางเพศมาทางเพศมาทางเพศอ่ะ
ไอ้ไปคนไปพี่หนานเดินอ้อมไปทางคุณครับ อันนี้ไว้นี่ก่อน
ได้ครับ
พี่หนานไปหยิบมาได้ก่อนครับ
ได้ครับ
พี่หนานไปหยิบไปเนี่ยบาปหน้าฤาษีเนี่ยเอามาให้เพื่อนดูแล้วว่า